ปรนัยข้อที่เจ็ดนะครับ เมื่อรายได้ประชาชาติเพิ่มขึ้นจาก สองร้อย ล้านบาทเป็น สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับ และรายจ่ายมวลรวมในการบริโภคเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านบาท แสดงว่าแนวโน้มส่วนเปลี่ยนแปลงในการบริโภคหรือค่า เอ็ม พี ซี นั้นจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราจะตอบคำถามได้นั้นนะครับ เราจะต้องทราบกันว่าค่า เอ็ม พี ซี นั้นประกอบด้วยอะไรนะครับ เอ็ม พี ซี ค่า เอ็ม พี ซี ก็คือค่าความโน้มเอียงหน่วยเพิ่มในการบริโภค ซึ่งประกอบด้วย slope C ก็คือ slope ของการบริโภคนะครับ หารด้วย slope ของ วาย ดี ก็คือรายได้พึงจ่าย แต่ว่าในโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้รายได้พึงจ่ายมานะครับ เขาบอกมาว่า รายได้ประชาชาติเพิ่มขึ้น สองร้อย ล้านเป็น สองร้อยยี่สิบ ล้าน แต่ว่าในสูตรที่เราท่องท่องกันอยู่เนี่ย มันคือการนำ slope การบริโภคหารด้วย slope รายได้พึงจ่าย แต่ในโจทย์ไม่ได้ให้รายได้พึงจ่ายมานะครับ ให้รายได้ประชาชาติมา เราจะใช้มันแทนกันนะครับ เหตุผลที่เราจะใช้มันแทนกันก็คือ ผมก็เลยจะบอกว่า slope ของรายได้พึงจ่ายนั้นมีค่าเท่ากับ slope ของ รายได้ประชาชาติ ด้วยเหตุผลข้อที่หนึ่งง่ายๆเลยก็คือโจทย์ไม่ได้ให้รายได้พึงจ่ายมา ก็เลยจะต้องใช้รายได้ประชาชาติแทนรายได้พึงจ่าย แล้วทำไมโจทย์ถึงให้มาแบบนั้นครับ โดยโจทย์ข้อนี้เขาคงมีข้อสมมติฐานว่า ระบบเศรษฐกิจนั้นเป็นแบบสองระบบ คำว่าสองระบบหมายถึงมีแค่เพียงการบริโภคของภาคเอกชนกับการลงทุนเท่านั้น จะไม่มี ภาครัฐตรงนี้นะครับ จะไม่มีภาครัฐเข้ามาเกี่ยวข้อง เมื่อระบบเศรษฐกิจไม่มีภาครัฐมาเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะไม่มี การเก็บภาษี คำว่าไม่มีการเก็บภาษีนั้น คำว่าภาษีนั้นหมายความถึงภาษีทางอ้อม ตั้งแต่ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีสรรพสามิต ภาษีศุลกากร ภาษีธุรกิจเฉพาะนะครับ ก็จะไม่มีการเก็บภาษีทางอ้อมนะครับ นอกจากนี้ก็ไม่มีการเก็บภาษีนิติบุคคล ก็คือผลกำไรจากสถานประกอบการนะครับ จะไม่มีการเก็บ เพราะว่าไม่มีภาครัฐ ก็ไม่มีภาครัฐมาเก็บตัวภาษีตรงนี้ และบุคคลธรรมดานั้นก็ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เห็นไหมครับว่าในกรณีที่ไม่มีภาครัฐนั้น ไอ้ภาษีต่างๆก็ไม่ต้องเสียนะครับ นอกจากนี้ยังรวมถึงก็ไม่มีเงินประกันสังคมที่ภาครัฐเข้ามาอัดฉีดให้ด้วยนะครับ ดังนั้นเมื่อไม่มีภาครัฐเนี่ย ระบบเศรษฐกิจมันก็เป็นแค่สองระบบ เมื่อไม่มีภาครัฐเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็หมายความง่ายๆว่า รายได้พึงจ่ายก็จะเท่ากับรายได้ประชาชาตินั่นเองนะครับ นี่คือคำอธิบายนะครับ ในกรณีที่โจทย์ข้อนี้เนี่ยไม่ได้ให้รายได้พึงจ่ายมา แล้วเราจะหาค่า เอ็ม พี ซี ได้อย่างไร เราก็มีข้อสมมติฐานว่ามันน่าจะเป็นระบบเศรษฐกิจแบบสองระบบ เมื่อเป็นระบบเศรษฐกิจแบบสองระบบแล้ว รายได้พึงจ่ายก็คือรายได้ประชาชาตินั่นเองนะครับ เราต้องทำตามที่โจทย์เขากำหนดมาให้นะครับ ดังนั้นคงเข้าใจกันนะครับ สรุปก็คือ ค่า วาย ดี ตรงนี้ เราก็จะเปลี่ยนเป็นค่า y ก็คือรายได้ประชาชาติตามที่โจทย์ให้มา นี่คือที่มานะครับ คราวนี้เราก็มาแทนค่าตัวเลขตามที่โจทย์ให้กันนะครับ slope สี่ก็คือผลต่างนะครับ รายจ่ายมวลรวมในการบริโภคเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับ มีผลต่างเท่ากับ หก ส่วนรายได้ประชาชาตินะครับ จาก สองร้อย เป็น สองร้อยยี่สิบ ผลต่างคือ ยี่สิบ เอา หก นะครับ หารด้วย ยี่สิบ ก็จะได้กับ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับ ดังนั้นคำตอบของค่า เอ็ม พี ซี ก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายนะครับ